พิธาเปิดเผยว่าขอบคุณโพลที่สนับสนุนตนและพรรคก้าวไกล ขอนำคะแนนจากโพลดังกล่าวไปเป็นกำลังใจ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ยัง ระลึกถึงแล้วก็ให้กำลังใจกันผ่านการทำโพลนะครับต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆสสพนักงานสมาชิกอาสาสมัครของพรรคก้าวไกลนะครับที่ยังทำงานอย่างหนักหลังเลือกตั้ง แล้วก็ยัง ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนยังไงก็ตาม สำหรับผมก็คือ ในเรื่องเกี่ยวกับโพลก็คือความนิยมก็คือตอนขึ้นอย่าหลงตอนลงอย่าท้อ แค่ 2,000 คนนะครับก็ขอบคุณทั้ง 2,000 คนนั้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่า ประมาทหรือรู้สึก สบายใจว่าไม่ต้องทำงานแล้วก็ยิ่งจะเป็นแรงผลักดันให้เราทำงานหนักเพื่อประชาชนมากยิ่งขึ้นครับ
พี่ธายังคิดว่ากระแสของพิธากับตัวพรรคก้าวไกลเนี่ย ถึงวันนี้เนี่ยยังดีอยู่ไหมคะเพราะว่าเท่าที่ดูจากโพลหลาย ๆ อย่างสักอันสองอันที่ออกมาเนี่ยอย่างข่าวแฮปปี้อะไรที่ออกมาก็ลงคุณพิธาก็ติดอันดับ
ผมมองว่าเป็นแรงผลักดันในการทำงานให้ได้หนักขึ้น แล้วก็ไม่ได้เป็นการที่จะบอกว่าต้อง ลดความสม่ำเสมอหรือลดคุณภาพ หรือลดปริมาณในการทำงานในปีหน้า ก็ขอใช้อันนี้เป็นแรงผลักดัน แรงจูงใจเป็น inspiration ในการทำงานต่อไปในปีหน้าครับ
ในขณะที่ความนิยมอันดับที่2ตกเป็นของเศรษฐาทวีสินและพรรคเพื่อไทย และอันดับที่3ประชาชนระบุว่ายังคงต้องการคนที่เหมาะสม และอันดับ4ตกเป็นของแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และพรรคที่ประชาชนไว้วางใจอันดับที่4คือพรรคประชาธิปัตย์ สำหรับอันดับที่5ตกเป็นของพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค พรรครวมไทยสร้างชาติ